มาสครับหน้ากันค่ะ ใช้อันนี้ ที่ Signature Select อันนี้เป็น สีขาวนะคะ เอาไว้สำหรับ หน้ากระจ่างใส แล้วก็สครับเอา สีผิวที่มันไม่สม่ำเสมอออก ให้มันสม่ำเสมอเท่ากัน พูดไม่ชัดใส่เหล็ก เนี่ยก็จะใช้ 3 วันใช้ทีหนึ่ง ใช้จริง ดูจะหมดแล้วค่ะ ทาไปเลย แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีหรือ 15 นาทีพอกไว้ นวดไปด้วยมันจะมีเม็ดบี ใครใช้ของอะไรกันบ้างคะ มา แชร์กันได้นะคะ อันไหนดี อันไหน work อันเนี้ยมันมีทั้งหมด 5 สี สีแดง สีเหลือง สีม่วง แล้วก็มี สีขาว แล้วก็มี สีเขียว แต่ละตัวมันก็จะแบบแตกต่างกันไป เดี๋ยวไว้ ลองสีอื่นให้ดู วนไปค่ะ นวดวนไป ไอ้ตรงแบบรอยสิวหรือตรงร่องปากตรงเนี้ย มันจะชอบดำเนาะ แล้วเราก็ทิ้งมันไว้แบบนี้นะคะ ประมาณ 10 นาที ก็ไปทำอย่างอื่นก่อน แต่ปกติจะทำตอน ก่อนอาบน้ำ แล้วเราก็ทิ้งไว้ใช่ไหม ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาที แล้วก็ล้างชำระตัวถูสบู่แปรงฟันอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะพอดีแต่อันนี้คืออาบน้ำไปแล้ว แล้วก็นึกครึ้มอยากจะสครับขึ้นมา <laughs> ก็เลยต้องอยู่อย่างเงี้ย เดี๋ยวเราก็ ดู มือถือรอระหว่างนี้ จนมันแห้ง มันจะมีรอยสิวเราก็ถูไว้เยอะ แล้วก็ เวลานวดนะคะ นวดแบบนวดออกอย่างเงี้ย ใช้2 นิ้วเนาะนิ้วนางกับนิ้ว นางกับนิ้วอะไรวะนิ้วกลาง <laughs> เนี่ยนวดไปอย่างนี้นวดขึ้น มันแห้งแล้วเดี๋ยวเรามาล้างน้ำกันนะคะ ล้างน้ำเปล่า รอยสิวเต็มเลย เสร็จแล้วเราก็จะมาล้างหน้า อ้อลืมบอกอันนี้นะคะ อันนี้เอซื้อมา 1,100 แต่ว่าใช้มา2 ปีแล้ว จริงๆ ใช้นานมาก มากจริงๆนะคะ แล้วก็ดีด้วย แล้วก็จะตามด้วยโฟมล้างหน้าใช้อยู่2ตัวนะคะ ก็คืออันนี้ Ideal Radiant สำหรับเรื่องความกระจ่างใสเนาะ เพราะเอเป็นคนผิวดำ มือชอบขาวๆ แล้วก็อันนี้เป็นแบบเพิ่มความชุ่มชื้น เป็นนี่ อันนี้นะเขาเขียนว่าวีแกนคือเซตเนี้ย เซตของสีนี้เนาะ มันเป็นวีแกนหมดเลย คือทำมาจากพืชเนาะเขาก็จะมีแบบโทนเนอร์ โฟมล้างหน้าครีมทาผิวอะไรเงี้ย คือมันจะเป็นเซตของเขาเป็นชุดเลยเนาะ เป็นสีนี้หมดเลย ก็สำหรับคนที่แพ้ง่ายแบบอะไรนิดหน่อยแพ้เนาะ แนะนำว่าให้ใช้แบบเอได้นะคะ เออ มันจะเขียนว่าข้างหลังว่าแบบวีแกนเลยเนาะ แล้วก็อันนี้เรื่องความกระจ่างใส จะใช้อันนี้ เนี่ย ใช้มาตลอดเลยทั้งหมดนั้นนะคะ ก็บีบ ออกไหม ไม่ออก ไม่ออก ไม่ออกทางงานใช้อันนี้ ใช้มันไปให้หมด อันนี้ก็คือใช้นิดเดียวเนาะ หน้าสว่างมากไอ้โฟมอันเนี้ย แล้วก็หอมด้วย มันชื่อชุดว่า Ideal Radiant เนาะสำหรับคนที่อยู่หน้าจอคอมทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ตลอดหน้าจอมือถือแล้วแบบว่ารู้สึกว่าหน้าหมองคล้ำใช้ชุดนี้เลย ไม่ต้องมาซื้อที่เอนะ คือไปหาซื้อเอาเองก็ได้เนาะ นี่ Ideal Radiant เขาก็จะมีแบบโทนเนอร์ มีโฟมล้างหน้า มีแบบครีมกันแดด ครีมทาหน้าโลชั่นเนี่ยเป็นเซตสีขาวของมันหมดเลย แต่ว่าเอสครับให้คนอื่นอะคือสครับให้คนอื่นด้วย ปกติ นอนเรียงกันเลยจ้ะ3-4 คน นี่คือมือสครับ หลับกันทุกคนไม่ได้ฟังอะไรกันเลย เนี่ยก็ล้างแค่ล้างอย่างเดียวนะ คือผิวหน้าผิดจากแบบ before คือถ่ายล้างหน้าแล้วเราก็จะมาใช้โทนเนอร์ก่อนที่เราจะลงครีมเนาะ ก็ใช้เป็นอันนี้ค่ะ Renewing Softening Toner นะก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นวีแกนเหมือนกัน ก็คือทำมาจากพืชเนาะ ปลอดภัย ไม่มีการแพ้แน่นอนเนาะ ก็ใช้กับสำลีอันนี้ ไม่หาซื้อได้นะคะสำลีไม่แพง100 กว่าบาทเราใช้ได้นานแล้วสำลีอันนี้ทำมาจากผ้าฝ้าย 100% 100% แล้วมันก็บางมาก แล้วมันจะเวลาเราเช็ดหน้ามันจะไม่เป็นขุยเหมือนแบบของตามในเซเว่นหรือของสำลีทั่วไปอ่ะ อันนี้เนาะเราก็เท กำลังเทอยู่ ใช้นิดเดียวแล้วไอ้สำลีเนี้ยมันทำให้เราอ่ะไม่เปลืองครีม มันจะไม่กินเนื้อครีมเนาะแล้วก็1กล่องมีทั้งหมด180แผ่นนะแต่ว่าแผ่นหนึ่งของเขาอ่ะมันเอามาแบ่งเป็นอีกครึ่งหนึ่งได้อีกคือเยอะมาก <laughs> อันนี้เนาะสำลี แล้วก็ไม่ติดหน้าด้วยเวลาที่เราเช็ดเนาะหรือว่าเราเอาแบบ ใช้กับเครื่องสำอางเนาะ ไม่งั้นปกติมันจะเป็นขุยใช่ป่ะถ้าใช้แบบสำลีทั่วไปเช็ดหน้า ก็เช็ดขึ้น ใช้ โทนเนอร์ อันนี้เนาะ มันก็จะทำให้หน้าเราแบบไม่แห้ง เหมือนบำรุงไว้ด้วย ทำไมต้องใช้โทนเนอร์เพราะว่าโทนเนอร์เอาไว้สำหรับปิดรูขุมขนแล้วก็สำหรับเช็ดอีกทีนึงเพราะบางทีล้างออกมายังดำอยู่เลยอะในสำลี อันนี้นะคะเขาเขียนไว้เลยเห็นไหมคะว่า มีส่วนผสมของพืชเนาะเนี่ยพรีไบโอติก มีสารอาหารอยู่ในนี้คือพรีไบโอติกกับโปรตีนจากข้าวโอ๊ตเนาะ นี่ Made in USA เป็นวีแกนนะคะ เป็นเซตของเขาเลย แล้วก็ขนาดเราล้างสครับหน้าแล้วก็ล้างด้วยโฟมเนาะ ดู ยัง เห็นแบบว่า ตรงไหน <laughs> ตรงนี้เนาะ มันยังเป็นแบบดำๆอยู่เลยอะคือถ้าสมมติว่าใครล้างหน้าเราไม่เช็ด พวก cleansing หรือโทนเนอร์เนาะเราก็ถึงใช้ครีมดีหรือครีมแพงอะไรก็ตามอะ คือ รูขุมขนมันยังไม่สะอาดอะใช้ครีมแพงทาเข้าไปมันก็ไม่ถึงข้างในชั้นผิวไงเพราะว่าสิ่งสกปรกมันยังอยู่ข้างนอกอะอยู่ตรงรูขุมขนนะ บางคนบอกใช้ครีมแพงไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยก็ใช่เพราะว่าเราต้องกลับไปดูตรงขั้นตอนการล้างหน้าของเราเนาะ ว่ามันเกลี้ยงหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วก็มันอาจจะทำให้เป็นสิวได้อีกเนาะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาทาครีมกัน วันนี้เอจะใช้วิตามินซีเนาะ วิตามินซีตัวนี้นะคะมันเป็นเซรั่ม เดี๋ยวเราใช้ตัวนี้นะคะวันนี้ เดี๋ยวให้ดูนะคะ Artistry Skin Nutrition นะคะ เป็นวีแกนเหมือนกันเนาะ แล้วก็จะมีอันนึงก็คือ Sleeping Mask ทาทับลงไป ตัวนี้นะคะ เป็นกลิ่นแบบอโรมาหอมมากอันนี้ คือถ้าหน้าใครแห้งนะ ใช้อันนี้เลยค่ะ ตื่นมาคือหน้าฉ่ำเวลาแบบจะไปงานแต่งงานบวชอะไรตอนเช้าแบบตื่นมาแล้วแบบมันไม่สดชื่นเนาะ ทาแป้งไม่ค่อยติดอะไรเงี้ย ลงสีสันไม่ค่อยฉ่ำ อันนี้เลย แนะนำเลยนะคะ เดี๋ยวนำมาทากัน แล้วก็บีบมาเต็มหลอดเลยเนาะ เมื่อกี้ทาไปแล้ว พูดอยู่ตั้งนานคือไม่ได้อัด <laughs> ทาบีบมาเต็มหลอดแล้วก็ทาไปอย่างงี้ค่ะ ทั่วหน้าเลยเนาะ แล้วก็ที่เอใช้วิตามินซีเนาะ เพราะว่าเวลามีประจำเดือนอะเอมันชอบเป็นสิวฮอร์โมนอะสิวเป็นเมนอะมันจะขึ้นตรงเนี้ย ขึ้นตลอดเลย ก็ต้องคอยกินไอตัวพิมโรส นี่ก็ขึ้นน้อยแล้วแต่ก่อนแบบเต็มหน้าเลย คือตรงนี้ไม่มีพื้นที่ของแบบที่ว่างเลยนะ เดี๋ยวค่อยเอารูปเก่าให้ดู ไม่มีพื้นที่ว่างของหน้าปกติอะคือเป็นสิวแบบเป็นปุๆตรงเนี้ยเต็มหมดเลยหน้าผากด้วย ก็เลยต้องใช้ไอตัววิตามินซีให้มันแบบลบรอยดำลบรอยสิวเนี่ย แล้วเดี๋ยวก็ พอมันแห้งนิดนึงก็ทาไอตัว Sleeping Mask เนาะทำให้หน้าชุ่มชื้นทับลงไปอีก เอากันให้เต็มคาราเบลเนาะ เมื่อกี้จะพูด วิดีโอตัดไปก่อน แล้วก็มาทาไอตัว Sleeping Mask คืออยากให้หน้าฉ่ำวาวเพราะพรุ่งนี้เอจะมีไปเป็นเกสนะ คือเป็นคนพูดเกี่ยวกับการทำธุรกิจ ทำยังไงมาถึงแบบให้มีรายได้ หลักแสนแบบได้เร็วอะไรอย่างเงี้ย รายได้ต่อปีหลายหลายล้านเนาะทำยังไง แล้วก็ หน้าก็ต้องเป็นไง ต้องฉ่ำไง นี่วิตามินซีเห็นปะมันก็จะแบบชุ่มชื้น เนี่ยมันจะทำให้เราหน้าเงาด้วยแล้วก็อันนี้ก็เพิ่มความชุ่มชื้นไปค่ะ โปะกันไป หอมมาก เป็นแบบอโรมาอโรมา แล้วเราก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้ แล้วก็ทาเข้าไป แล้ว ใช้เสร็จแล้วทุกครั้งเราก็เอาครีมมาเก็บไว้ ในตู้เย็น ไม่รู้ว่าใครเป็นเหมือนกันไหม ชอบให้มันแบบ เย็นๆอ่ะ นี่ก็ว่างี้นะคะ น้องๆ แล้วก็เดี๋ยวเรา ทำอะไรต่อ กินวิตามิน อ่ะ กินไปแล้ว อันนี้ยังไม่ได้กิน นี่เรื่องผิว มดลูก เรื่องการอักเสบไขมัน แล้วก็กินโปรตีน นอนค่ะ ขอบคุณสำหรับคนที่ดูมายันจบเนาะ นอนกันค่ะ มีอะไรก็แชร์กันได้นะคะ อันนี้เป็นของอีกนิดหนึ่ง Two Vity Two Vivity เม็ดสำหรับเรื่องผิวเนาะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย